ยังพอระเบิดแล้วมันมันสามเดือน
เมษา
น้ำ น้ำหลังข่อยเดือนหนึ่งแม่นบ่ปอบบ่ทันฮอด สามเดือน
<laughs> ก็ระเบิดแล้วแหละ
สองเดือนไปแล้ว คือฟ้าวแท้
เอ้า บ่ฟ้าวแล้ว
ให้มันฮอดสามเดือนซะก่อนแหน่
เออสิแท้
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่มันสำปะหลังสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ พาพี่น้องมาปลูกมันครับน่าจะเป็นแปลงสุดท้ายของปีนี้แหละครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ปอบ แปด
เจ็ดแปด
แปดหน่อยแม่นแหละ แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม นี่ครับมากับทีมงานสายลุย ไม่คุยเยอะ <laughs> แล้วเสียเวลาคือเก่าครับ พรวนพรวน ไถพรวนแล้วก็ปลูก กับอายแซมนี่แหละครับคือเก่า ล่ำมันกับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เพิ่นเก็บนั่น เทียมไว้อยู่น้ำสวนมันสิเกิดบ่ครับ เกิดบ่เกิดกะยาเด้อ
นะขนาด
<laughs> ปลูกแล้วก็เป็นเงินคือเก่าได้ผู้มาปลูกนี่
ขนาดบ้านเหือมันยังเกิดอยู่
<laughs> เบิ่งแน่ครับนะ ลวกเบิดแล้ว นี่ครับตัดไว้ถ้าสามน้ำก้นเครื่องรถรถเครื่องปลูก เนี่ยครับมันเราเอาเบิดหลายอยู่ครับนี่ สิเก็บไปขายพอได้ซื้อขนมอยู่ <laughs> แปลงติดกันนี่แหละครับ กับแปลงที่ เพิ่นเหยียบมันเฮาออกไปนี่แหละ <laughs> ปลูกมันปลูกมันผู้ใหญ่บ้าน คือเก่าผู้ใดวะ คือหลายคนกว่าเก่าบาด
มันจะได้แล่นนี่บ่
โอ้ยทหารมา ถ่ายรูปกูยังบ่ย้านแต่แท้เขามานำหาถ่ายรูปเฮาตัวน่ะปอบ มันโครงการนั้นหมูเลี้ยงหมูคนนั้นนะ <laughs>
ที่ป่าหรือขี่รถบ่
เหมือนเดิมครับกับทีมงานเก่าขาดผู้หนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าติดเชื้อ อิหยังเกาะ โควิดโคโรนา โควิด สิบเก้า ครับ <laughs> ติดเชื้อเบิดเฮือนนอนกักตัว ก็มานี่แหละครับสามคน สี่ครับ
มันยังเป็นยางอยู่
ผู้นั้น เหมือนเดิมเหมือนเดิม แปลงมันสามไรครับแต่ว่าหักโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่มีเหลี่ยมมีวาดมีทรงสิบหกเหลี่ยมครับ สามไรนี่มันสิปลูกแล้วยามใด <laughs> เสียวอยู่สุแจครับเจ้านี่แจนี่ก็เสียวมานี่เอา ฟังนั่นก็เสียวไปหาหัน ผุ่นเป็นแวกกับผุ่นเสียวไปน้ำปลาอ้อยครับ เสี่ยวเสี่ยวภาษาไทยเขาเอิ้นหยังบ่ป๊อบ เศษบ่ <laughs> เศษ วันนี้เสนอภาษาอีสานวันละคำวันนี้เสนอคำว่าเสี่ยวนะครับ เสี่ยวหมายถึงเศษนะครับ <laughs> ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเสี่ยวภาษากลางเอิ้นว่าเศษเด้อครับ
เสียบมุมนั้นมุมนี้ ก็
ยกตัวอย่างเช่น
มันก็แบบ
มุมนั้นมันเศษนะครับบ้านผมก็เอิ้นว่ามันเสี่ยวอยู่แจนั่น <laughs>
สำคัญ
โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่แปลงมันอยู่ภูครับปุ่นอยู่เทิงภูก็มี พระธาตุแล้วครับนะ สาธุนำกันพี่น้องเอ้ยถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจังสิเศร้าทุกข์เศร้ายาก <laughs> วิทย์งวดรถงวดล่าเบิดสุขันโก้ยยิ้มครับพุ่นมีแต่กุดยะกู้ครับพระเต็มครับน้ำวัดน้ำพุน้ำผา
ก่อนได้เข้า
หากินน้ำพุน้ำผาก็ยากครับไปหาเก็บเห็ดก็พอแต่กุฏิกุฏิพระล่ะครับอยู่เทิงภู เขาแถวบ้านก็ยานะ
สายบุญย้ำข้อเลยพี่หรอ สายบุญก็เงียบตลอด
บ่หายดอกเฮาก็บ่ได้เว้าหยังให้เพิ่นเนาะ เฮาก็ว่าไปหากินมันก็ลำบากแหน่มันพ้อแต่พระ อยากอายเพิ่นนี่แหละเนาะ <laughs> เห็นแล้วบ่แกงไปถวายก็จักสิว่าจั่งใด <laughs> โอ้ย อุยุอาญะอยู่ครับดินมันบ่ล้วนบ่ซุยปลูกยากแน่นแหละ เนี่ยครับ ซ่อมเรียบร้อย หลังจากที่ <laughs> พี่บ่าเฮ็ด มุนเดเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกเอาไม้ก็ได้เด้อ สพเพเหระ
น้ำมันขึ้นไป
เอาเดี๋ยวเอา ลำมันขึ้นรถก่อนพี่น้อง สำนีซะก่อนครับ